ความจิ้นเป็น หนักมากคู่เรา
โอ้สาธุขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับผม
อาจิ้นนอกจอแล้วจิ้นในจอไอจิ้น
จิ้นในจอแล้วนอกจอ
ในจอแล้วจิ้นนอกจอไหมคะ
แม่เช้าแม่เช้านิดนึง
เช้าได้หนึ่ง
ไม่เป็นไรครับเราพอๆกัน
เอออ่ะ
ครับผม
จิ้นในจอแล้วนอกจอเป็นยังไงบ้างจิ้นนอกจอ
ค่ะ นอกจอก็ตีกันนะคะ
นอกจอก็ ตีกันพอสมควรครับผม ตอนนี้เราเป็นศึกสงครามมีมกันใน Twitter อยู่ครับใน X อยู่ครับ
พูดได้ด้วยเหรอ
ไม่น่าได้ครับผมเรา
ค่ะ
ตีกันในเรื่องอะไรบ้าง
ก็เนี่ยแหละครับเหมือนแบบว่ามันเป็นการทำงานที่เราทำมาด้วยกันนานอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีเขาก็ส่ง รูปมาให้โปรโมทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็จะเลือกรูปที่แบบปั่นๆกันอะไรอย่างงี้ไม่เอารูปที่ดีๆของแต่ละคน
แล้วแก
รูปจิ้มแก้มรูปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รูปเผลอๆหน้าเวอร์ๆของแต่ละคนครับ
อ๋อเหรอ อันนั้นคือดีไป
ไม่อันนั้นน่ารักไป
ใช่ครับ
เออ
ก็คือทุกคนได้เห็นในมุมหน้า แบบนั้นเยอะแล้ว
น่ารักเยอะแล้ว
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นในมุมที่
แปลก
<laughs> แปลก
ส่วนการตีกันแบบนี้แฟนๆก็รู้สึกว่ามันคือการหยอกล้อกันที่แบบสนิทสนมกันมากๆเลยค่ะ
ๆโอ้เหรอ
จนจิ้นว่ามากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำ
โอ้สาธุขอบคุณครับก็ถือว่าแฟนๆทุกคนก็ support พวกเราเต็มที่คือตั้งแต่ teaser ออกมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวดวงใจเทวพรหมด้วยซ้ำทุกคนก็คอยให้กำลังใจตลอดเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
ความฟินความจิ้นในจอมันจะออกไปถึงนอกจอใช่ไหมของความสัมพันธ์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้ทุกคนตอนเนี้ยในจอก็ให้ทุกคนไปดูกันในดุจอัปสรแล้วกันเนาะ
ๆค่ะเราจะไม่
นี่ก็
spoil เยอะมาก
ใช่เราขอไม่รู้ว่า spoil ได้เยอะขนาดไหนแต่ว่าให้ทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าในจอจะเป็นยังไง
แล้วนอกจอ
นอกจอต้องดูที่ไหน
นอกจอเหรอครับ
ดูใน IG ของมิ้น
IG ครับผม
แล้วก็ของพีค
แล้วก็คอมพีคครับผม
อ่ะ ชงกันจริงอ่ะพี่ถามเลยจีบไหมลูก
อะไรนะครับ ก็
ป้าป้าป้าใจพุ่งมันจ้าคิดอะไรไม่ออก
มันช้าเออ
<laughs> พี่ก็เช้าเหมือนกันครับ
เออ
ตื่นยัง
ยังไม่ตื่น
เออ
เออ
อ่ะ
ครับก็เอาเป็นว่าก็ให้มันเป็นธรรมชาติแล้วกันเนาะเอาให้เป็นเรื่องของธรรมชาติว่าให้อะไรหลายๆอย่างมันเป็นคำตอบดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนนะ ได้ทุกคนได้โฟกัสกับละครที่ผลงานที่เรารอคอยมาตั้ง2 ปีครับ
แล้วมินรู้สึกว่าจีบไหมคะ
น่าจะตีกันมากกว่าค่ะ
น่าจะตีกันมากกว่า ครับผม
เขินไหม
ค่ะ
เขินไหม
น่าจะเลยคำว่าเขินเป็นหมั่นเคี้ยวมากกว่า หมั่นไส้แบบเจอแล้วก็แบบเฮ้ยเอาไง
น่าจะอีกแป๊บเดียวน่าจะตีกันน่าจะต่อยกันแล้วล่ะครับ
ไม่ ได้มาแนวหวานเนาะมาแนวหยอกกันมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆเขาเป็นคนขี้แกล้งอย่างที่หนูบอกค่ะถ้าทุกคนได้ติดตามตั้งแต่เปิดกล้องทุกคนจะรู้ค่ะว่าเขาเป็นคนขี้แกล้ง
พี่แกล้งตรงไหน ไม่จริงครับผม
ที่แกล้งแล้วเขาดูแลเราดียังไงบ้าง
ค่ะ
เขาดูแลดียังไง
ดูแลดีเขาก็เป็น
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> แต่แกล้งเก่ง
ครับ
ก็ต้องให้แฟนๆลุ้นกันต่อดูจากพฤติกรรมหรือการกระทำของเราเนาะพี่เนาะ
ครับ อะไรนะครับพอดีมัน <laughs> ขอโทษทีไม่ค่อยได้ยิน
ให้แฟนลุ้นกันต่อใช่ไหมคะเพราะว่า
ให้แฟนๆไปลุ้นกันต่อว่าความสัมพันธ์เราจะพัฒนาไปขนาดไหนอะไรอย่างนี้
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราสนิทกันครับสนิทกันแล้วก็ทั้งครอบครัวเราตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะก็สนิทกันแล้วก็เขาเป็นคนคือเขาชอบทำบุญเหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะมีไม่ใช่แค่เราเนาะมีพี่เซนต์ด้วย
ทำบุญใช่แล้วก็มี
มี
กีฬา
กีฬาเล่นกีฬาก็
มีกวนๆกันด้วย
ใช่ครับก็เลยเราตอนนี้เราก็สนิทกันครับ
ก็เรียกว่าแฟนแฟนแฟนมีลุ้นแล้วเนาะ
ก็
โอ้โห
<laughs> ก็แล้วแต่แฟนๆเลยแต่ว่าก็อยากให้ทุกคน ช่วย support ผลงานพวกเราทั้งคู่ด้วยไม่ใช่แค่เรื่องดุจอัปสรอย่างเดียวก็ทุกเรื่องเลยที่เราตั้งใจทำงานมาผมเชื่อว่า เราทั้งสองคนทำเต็มที่เนาะทีมงานทุกคนทำเต็มที่เหมือนกันยังไงก็ฝากด้วยก็อยากให้ทุกคน
ค่ะ
support พวกเราเยอะๆครับเอ็นดูพวกเราเยอะๆครับผม
เรารู้กระแสใช่ไหมคะที่เป็นแฟนเขาจิ้นที่แบบอุ้ยพี่พีคอวดแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โหคือที่ชัดๆแน่ๆก็แซวครับก็มีแซวแต่ก็มีแซวเยอะอยู่ก็คืออาศิระครับดุจอัปสรครับอันเนี้ยเจอ
แซว เดี๋ยวเราสอนค่ะ
ไปกันเยอะเหมือนกันใช่ไหมดุจอัปสรค่ะอาศิระครับอะไรเงี้ยครับอันนี้เยอะเยอะมากครับ
อ่ะหลังจากนี้ค่ะที่ ละครของเราก็ใกล้จะ on ละครเรื่องแรกก็ดีมากดีมากก็มีความกดดันกระแส
ครับ โอ้คือเราเอาจริงๆพวกเราทำหน้าที่ในฐานะนักแสดงเต็มที่แล้วแต่ก็นั่นแหละครับทุกคนทำได้ดีมากๆถามว่ากดดันไหมอยากทำให้มันออกมาดีเต็มที่ที่สุดใช่ครับ
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้นะคะมีกดดันไหมคะ
เออเลยเลยเลยเออเออ
กดดันเหรอคะ
ถึงจะถึง
เออ
แล้วทำไมตอนทีมเราไม่ทำแบบนี้
อะไรนะครับทีมเราไม่แข่งกับใครครับผมเราแข่งกันเองดีกว่า
ของหนูก็ เอาจริงๆมันเหมือนไม่ได้เรียกว่ากดดันนะคะแต่ว่าเหมือน คือกดดันตอนที่ได้รับบทแล้วก็กดดันตอนที่ถ่ายทำแล้วพอได้ถ่ายทำแล้วเราเต็มที่แบบสุดๆแล้ว ทั้งบททั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงทุกคนในเรื่องคือทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้วมันก็เลยคำว่ากดดันไปแล้วมันก็เลยเป็นความสบายใจแล้วก็เป็นความรู้สึกที่แบบ
ตื่นเต้นเนาะมันตื่นเต้นมากกว่า
ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีที่จะได้ให้ทุกคนได้แบบรับชมกับเรื่องราวที่เราถ่ายทอดออกไป
ครับ
โอเคนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert ค่ะ
ยังไม่ insert
insert ก่อน
ก่อน